เทศนาอบรมฆราวาส เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2540 หลวงปู่แสงยานวโร วัดป่าอรัญญาวิเวก จังหวัดอำนาจเจริญ พระพุทธเจ้า พระอริยเจ้า ปฏิบัติ ธรรมรอดล้มรอดตายมา จึงได้ธรรมมาสอนโลก ครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกท่าน ก็ตะเกียกตะกาย ล้มลุกคลุกคลานมามากแล้ว จึงได้ธรรมมาสอนโลก สอนสงสาร สอนคนอื่นให้ปฏิบัติตาม บุพเพกตะบุญญาตาของเก่ามีอยู่แล้ว ทำถูกทางก็ไปได้ ถ้าบุพเพกตะบุญญาตาไม่มี แต่มาทำใหม่ ก็ไปยากหน่อย เหมือนทำนา นี่แหละ ตรงที่เราจะทำมันเป็น ป่ารก เราก็กะว่า จะทำ ไร่ทำนาตรงนี้ ต้องมาตัดต้นไม้ออก เอาตอไม้ออก ทำเป็นคันนา กว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก็ ยากใช่ไหม หรือว่า จะไถเลย ทั้งที่ป่ารกแบบนั้น ไถก็พังละสิ กว่าจะหว่าน กล้า ปักดำ เก็บเกี่ยวมากินมาทาน มาซื้อมาขาย ไม่ใช่ของง่ายนะ ขอให้พากันทำเอา บอกทางให้ได้เฉยๆ ทำก็ตนเอง ไม่ทำก็ตนเอง ถึงก็ตัวเอง ไม่ถึงก็ตัวเอง อัตตหิ อัตโนนาโถ ตนเองเป็นที่พึ่งแห่งตน หวังพึ่งคนอื่นไม่ได้หรอก พระพุทธเจ้าสอนให้พึ่งตนเอง พุทโธ อยู่ในหัวใจของตนเอง ผู้รู้ผู้หลงก็อยู่ในหัวใจของตนเอง ก็ต้องตนเองที่จะทำให้ตนเองบริสุทธิ์ผุดผ่อง ถ้าไม่ทำเอง ใครจะทำให้ จะให้ลูกให้หลานทำให้นะหรือ พ่อแม่แก่แล้วนะ ไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวลูกหลานจะเลี้ยง ดูปูเสื่อเอง แทนกันได้อยู่ภายนอก แต่เรื่องใจนี่แทนกันไม่ได้ ต้องชำระของใครของมัน ใครขยันใครก็เป็นคนจริง ต้องเจอของจริงแน่นอน ใครเกลียดคร้านก็ต้องดูฟ้า วันนี้เมฆเยอะนะ วันนี้ฟ้าใสนะ มันก็เห็นแค่นั้นแหละ มันไม่ก้าวหน้า มันถอยหลังเหรอ เป็นอะไร จี้ลงไปตรงจิตตรงใจสิ มันติดอะไร มันขัดข้องอะไร มลทินอะไร อวิชชาอะไร ที่ทำให้มันติด ต้องจี้ลงไปตรงนั้น เจาะลงตรงนั้น ถ้าไฟอ่อนก็เผาใหม่ พอเหล็กแดงดีแล้ว ก็เอาไปเจาะใหม่ เจาะไปเจาะมา มันก็ทะลุเองนั่นแหละ นะ วิริเยทุกขเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่าคนจะร่วงทุกข์ได้ เพราะความเกลียดคร้านไม่มีความขยันในทางที่ถูกที่ควร จึงจะไปได้ไม่ช้าก็เร็ว ต้องวันใดวันหนึ่งจนได้ วันไหนช่างมัน ขอให้เรามีความเพียร เจาะเข้าแทงเข้าไป ทำให้มันกระจัดกระจาย ตีกิเลสให้มันแตก แม่ทัพกิเลสแตก แม่ทัพธรรมก็เข้าประจำที่ มันก็หมดปัญหา สิ้นข้อสงสัย ตัดกังขา กรณีวิสุทธิ ขาดออกจากจิตจากใจ ไม่มีความลังเลใจ ในจิตในใจอีกต่อไป เทศนาของหลวงปู่แสง ญาณวโร วัดป่าอรัญญาวิเวก พระญาณเตโชเป็นผู้เรียบเรียง กราบโมทนาสาธุ เอวัง